หมอวรงค์ จรยุทธ์อุดรธานีชูนโยบายถูกทั้งแผ่นดินต้องล้มทุนผูกขาด วันนี้ 22 กุมภาพันธ์ 2566 นายแพทย์วรงค์ เดชกิจวิกรม หัวหน้าพรรคไทยภักดี จรยุทธ์พบเกษตรกรหมู่บ้านโนนภู่ทอง ตำบลบ้านจันทร์ อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี เพื่อชี้แจงนโยบายพรรคและแนะนำตัวนายอังกฤษดา ราวินิต ว่าที่ผู้สมัครสสพรรคไทยภักดีเขต 1 จังหวัดอุดรธานี นายแพทย์วรงค์กล่าวว่า อดีตที่ผ่านมาเกษตรกรทำเกษตรเพื่ออาหาร และยังติดอยู่กับวงจรหนี้สิน แต่ปัจจุบันโลกตื่นตัวแก้ปัญหาโลกร้อน ทำให้พลังงานจากฟอสซิลเป็นเรื่องล้าสมัย ขณะที่ประเทศไทยมีจุดเด่นสามารถผลิตพืชพลังงานซึ่งเป็นพลังงานสะอาดได้ดี จึงเป็นโอกาสและโจทย์ใหม่เพราะไทยภักดีได้รับการสนับสนุนนวัตกรรมเทคโนโลยี ที่สามารถทำให้พืชพลังงานอย่างเนเปียมาผลิตไฟฟ้า ทำให้ค่าไฟเหลือ 2.50 บาทต่อหน่วย ก๊าซหุงต้มถังละ 225 บาท ปุ๋ยยูเรียกระสอบละ 750 บาท นโยบายเกษตรพลังงานว่าจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ของเกษตรกร วันใดที่ไทยภักดีได้เข้าไปมีอำนาจเราจะรื้อระบบไฟฟ้าใหม่ให้รับซื้อไฟฟ้าจากพืชพลังงาน ซึ่งจะทำให้โครงสร้างพลังงานของประเทศเปลี่ยนทันที เกษตรกรจะเปลี่ยนจากเกษตรเพื่ออาหารไปสู่เกษตรเพื่อพลังงาน และทำให้เรากล้าประกาศนโยบายปลดหนี้เกษตรกรภายใน 3 ปีนายแพทย์วรงค์กล่าวว่าปัญหาประเทศเกิดจากทุนผูกขาดทั้งพลังงานและการสื่อสาร ที่ผ่านมาไม่ได้รับการแก้ไขเพราะพรรคการเมืองรับเงินนายทุนผูกขาด ดังนั้นนโยบายถูกทั้งแผ่นดินต้องสู้กับทุนผูกขาดให้ได้ ถึงเวลาลุกจากการกดทับของทุนผูกขาดเพื่อลดค่าไฟ ค่าก๊าซ ค่าปุ๋ย ค่าอินเทอร์เน็ต ลอตเตอรี่ 80 บาท ทั้งนี้ภายหลังเสร็จสิ้นการแนะนำตัวว่าที่ผู้สมัครสสและชี้แจงนโยบายพรรคได้มีการรวบรวมรายชื่อเพื่อเสนอร่างแก้ไขมาตรา 112 เพิ่มความคุ้มครองสถาบันพระมหากษัตริย์
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามข่าวสารได้ที่ Around Thailand